สวัสดีค่ะ นาวาโทหญิงพรทิพย์ชัยมงคล ขอสรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2563 ค่ะ ทัพเรือภาคที่ 1 ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 จับกุมเรือกระทำผิดกฎหมาย ดังนี้ เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 63 ทัพเรือภาคที่ 1 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 โดยศรชลจังหวัดระยอง สั่งการให้เรือต273 ออกเรือลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบ ตรวจพบเรือบรรทุกน้ำมันต้องสงสัยจำนวน 2 ลำ บริเวณกลางทะเลอำเภอแกลงจังหวัดระยอง จึงสั่งการให้เรือต่อ 235 สนธิกำลังร่วมกับเรือต่อ 273 ควบคุมเรือบรรทุกน้ำมันต้องสงสัยดังกล่าว มาที่ท่าเทียบเรือกองบัญชาการกองเรือยุทธการ ทั้งนี้มีเจ้าหน้าที่สรรพสามิตจังหวัดระยองเข้าร่วมการตรวจสอบด้วย ผลการตรวจสอบเรือบรรทุกน้ำมันลำที่ 1 ชื่อบอดีวันมารีนทัวร์ส่วนอีกหนึ่งลำยังไม่ทราบชื่อ โดยมีลูกเรือทั้งหมดจำนวน 9 คน เป็นคนไทย 5 คน กัมพูชา 3 คน และเมียนมา 1 คน ตรวจพบน้ำมันดีเซลในระวางของเรือทั้งสองลำ รวมกันทั้งสิ้นประมาณ 190,000 ลิตร ซึ่งถือเป็นการครอบครองน้ำมันโดยไม่มีเอกสารได้รับการยกเว้นภาษี ในการนี้ได้ควบคุมตัวลูกเรือทั้งหมดนำส่งสถานีตำรวจภูธรสัตหีบเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 63 ทัพเรือภาคที่ 1 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 1 โดยศรชลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์บูรณาการร่วมกับเรือตรวจประมงทะเล หน่วยปราบปรามทะเลอ่าวน้อย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าตรวจสอบกลุ่มเรือประมงต้องสงสัยที่เข้ามาทำการประมงในพื้นที่รับผิดชอบ ตรวจพบเรือประมงชื่ออินทรีสมุทร 5 มีเครื่องมือประมงประเภทเบ็ดราว ขนาด 8.95 ตันกรอส ซึ่งมีนายบุรพาชุมพรเป็นเจ้าของเรือ ที่แจ้งความเหตุลูกเรือชาวกัมพูชาจำนวน 2 คน ขโมยเรือไปเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 63 ในขณะที่ตรวจไม่พบลูกเรืออยู่บนเรือแต่อย่างใด ในการนี้เรือตรวจประมง 217 จึงได้ลากเรือประมงดังกล่าวกลับเข้าเทียบท่า ณ ท่าเรือเจริญลาภอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อดำเนินการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และแจ้งให้เจ้าของเรือทราบ เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป รัสเซียขยายพื้นที่เช่าฐานทัพอากาศเมมิมในซีเรีย รัฐบาลซีเรียอนุมัติเพิ่มพื้นที่การเช่าฐานทัพอากาศเมมิมให้แก่รัสเซียจำนวน 8 เฮกตาร์ แบบไม่ต้องเสียค่าเช่า เพื่อใช้สำหรับเป็นพื้นที่ทางการแพทย์และการฟื้นฟูอนึ่งรัสเซียมีฐานทัพในซีเรีย 2 แห่งได้แก่ ฐานทัพอากาศเมมิม และฐานทัพเรือทาตุสทางตอนใต้ของซีเรีย โดยเป็นการเช่าเป็นระยะเวลา 49 ปี ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ